เข้ามาใหม่ ผ้าจะมีความผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวมากๆนะคะ รุ่นนี้เราทำมาเป็นงานผ้าฝ้าย 25 ตะกอเนาะอาซับผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีลายมัดหมี่ สีนี้จะออกมาเป็นโทนสีม่วงนะคะ ใช้ผ้าเยอะมากๆเลยคือตรงช่วงแขนนะคะ รุ่นนี้ใส่สวยมากใส่ออกงานได้นะคะ มีเข็มกลัดติดอันนึงคือสวยเก๋เลย ใส่กับกางเกงสีพื้นได้ใส่กับผ้าถุงสีพื้นได้นะคะ ตัวนี้ถ้าไหนสนใจอยากจะรับรหัสคือทอทหารวอแหวน6ทอทหารวอแหวน6มาไม่เยอะค่ะพี่ๆแต่ว่ามาครบไซส์เลย 34 36 38 40 42 ราคาเพียงแค่ 690 รุ่นนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ตัวละ 890 บาท แต่จัดโปรให้สำหรับลูกค้าในคลิปของมิ้นนะคะ ลูกค้า YouTube ของมิ้นก็รับไปเลยในราคา 690 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มี 44 กับ 46 ด้วย 44 46 เป็นไซส์พิเศษขออนุญาตบวกเพิ่ม 100 ค่าผ้าเนาะนะคะ จะอยู่ที่ตัวละ 790 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆถือว่าได้ราคาดีมากทอทหารวอแหวน 6 นะคะ 34ถึง42 690 อก 44 46 ราคา 790